มีคำถามซึ่งเห็นว่าผู้ช้มถามมาว่าแยกห้องนอนกันอย่างเงี้ยเขามีการนัดแนะการแบบอื้มอื้มกันยังไงวันนี้
ได
อุ้ยเขาใช้คำว่าแยกกันนอนเขามีฤดูผสมพันธุ์
มาห้องฉัน
ว้าย
ไหมตายแล้วแรง
ซึ่งจริงๆแล้วห้องพระบรรทมเนี่ยอยู่ไม่ไกลเลยครับจาก Hall of Mirror นะครับซึ่งก็แน่นอนเป็นธรรมเนียมเดิมนะครับการที่เข้าไปหาพระเจ้าหลุยเนี่ยไม่ได้เข้าไปแล้วจะเจอเลยก็ต้องเจอห้องรอเฝ้าห้องราชองครักษ์ต่างๆห้องถัดไปเนี่ยแหละที่เราจะเจอกับห้องบรรทมของพระเจ้าหลุยจริงๆนะฮะเราจะเห็นความอลังการ
โอ้โฮ
จริงๆแล้วเนี่ยสมมุติเราไปเห็นด้วยสายตาของเราเองอะด้วยความที่แบบแสงด้วยความที่แบบบรรยากาศเรารู้สึกว่าโหมันขลังมากเลยสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากๆเลยอะที่แบบว่าประชาชนหรือคนทั่วไปจะเข้าไปถึงห้องนอนห้องพักส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์ฝรั่งเศสเราจะเห็นแท่นพระบรรทมนะครับเตียงนอนของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ซึ่งเราจะเห็นว่าผ้าม่านต่างๆเนี่ยมันเป็นสีแดงและสีทองมีเกร็ดว่าจริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นผ้ายกที่ทอมาจากเส้นทองคำเส้นเงินเส้นโลหะมีค่าจริงๆในสมัยนั้นนะครับ
โอ้โฮ โอ้โฮ
แล้วถ้าเกิดสมมติเรามองด้วยสายตาของคนสมัยนี้เราจะเห็นว่าเตียงเนี่ยมันดูตันๆทื่อๆมันดูไม่ใหญ่มากแต่มันก็มีเกร็ดนิดนึงว่าคนในสมัยศตวรรษที่สิบหก สิบเจ็ดเขาจะมีความเชื่อที่ว่าการนอนบนเตียงเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเรานอนราบไปเลยแบบคนปัจจุบันที่เรานอนกันอ่ะมันจะเป็นอัปมงคลมันเป็นท่าที่ไม่ดีเว้ยเพราะมันเป็นท่าที่สงวนเอาไว้สำหรับคนตายคนในสมัยนั้นเนี่ยเขาก็เลยพยายามที่จะหาหมอนหาอะไรมาหนุนหรือว่าใช้หลังพิงเข้าไปกับพนักเตียงเพราะฉะนั้นเตียงมันก็เลยไม่ไม่ต้องยาวไม่ต้องใหญ่มากคราวนี้เราไปดูอยู่บนห้องตรงที่เป็นรูปสลักหัวเตียงของพระเจ้าหลุยส์ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเราจะเห็นว่าเป็นรูปเทพเจ้าผู้หญิงกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องทำหน้ากำลังมองดูคิงที่กำลังนอนอยู่บนเตียงซึ่งรูปภาพตรงนี้ก็มีการตีความต่างๆว่าเทพเจ้าผู้หญิงนี้คือใครปรากฏว่าคือเป็นเทพธิดาแห่งฝรั่งเศสเรียกว่าเป็น
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ๋อ
allegory อ่ะหรือว่าแปลภาษาไทยว่าอุปมานิทัศน์อยากให้น้องเอิร์ธอธิบายหน่อย allegory แปลว่าอะไร
หลักๆมันก็คือแบบภาพแทนแหละแต่ว่าในทางเทคนิคอะคือการใช้สัญลักษณ์อะไรสักอย่างในทางศิลปะหรือในทางวรรณคดีอะ
อืม
อย่างที่เนี้ยเขาใช้อุปมานิทัศน์ของประเทศฝรั่งเศสให้กลายเป็นเทพธิดาขึ้นมานะครับเขาก็เลยบอกว่าเป็นรูปภาพของเทพธิดาแห่งฝรั่งเศสกำลังมองพระเจ้าอยู่หัวที่กำลังนอนอยู่ซึ่งความน่าสนใจก็คือในสมัยปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยภาพอุปมานิทัศน์ของฝรั่งเศสเนี่ยเปลี่ยนไปเทพเจ้าที่แบบว่าเกี่ยวกับเทวดาเกี่ยวกับคิงเกี่ยวกับอะไรเงี้ยก็จะถูกอีกฝั่งหนึ่งฝั่งปฏิวัติเนี่ยนำมาใช้เป็นตัวแทนของคนของประชาชนนะครับเราอาจจะคุ้นเคยนะที่เป็นรูปเทพีผู้หญิงคนหนึ่งที่ถือธงของประเทศฝรั่งเศสเพเนี่ยเราจะเห็นมา
อืม ค่ะ
อ่าฮะ
รีอันใส่หมวกแดงๆเนาะ
อ่าใช่
ซึ่งจริงๆแล้วตามประวัติเนี้ยที่มาที่ไปก็คือหมวกแดงๆเนี้ยได้รับแรงบันดาลใจจากหมวกสมัยโรมันถ้าเกิดใครใส่หมวกนั้นอะแปลว่าเขาเป็น free man ไม่ได้ถูกตกอยู่ในอำนาจของใครรูปนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นรูปจำลองของเทพีฝรั่งเศสนะที่เขาถูก transform ในสมัยปฏิวัติกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่ามารีอานไปแทนหรือว่ามารีแอนเหตุผลที่เทพเจ้าฝรั่งเศสเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นมารีอานก็เพราะว่ามันเป็นชื่อของผู้หญิงทั่วไปอ่ะซึ่งทุกวันนี้เรายังเห็นว่าเทพีมารีอานเนี่ยก็ยังปรากฏในที่ต่างๆในฝรั่งเศสแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นแบบ
ได้ อืม
ซี ไอ ของประเทศอ่ะและใน pop culture เนี่ยเราจะเห็นโลโก้นี้เนอะปารีสแบบสองพันยี่สิบสี่เป็นที่ถกเถียงกันมากมายว่าสวยไม่สวยแต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่น่าสนใจอ่ะเขาบอกว่าอันเนี้ยมันมองเป็นรูปเปลวไฟก็ได้จริงๆคือดูเหมือนแบบสัญลักษณ์
อืม
Tinder มากๆแล้วก็ แล้วก็
ใช่ใช่
จริงๆแล้วเขาบอกว่ามันมองได้เป็นรูปหน้าผู้หญิงซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็คือมาริอานนั่นเองจริงๆไม่ใช่มีแค่ฝรั่งเศสเป็นมาริอานอย่างเดียวเนาะในประเทศอื่นๆก็มีการทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาด้วยเราลองคิดดีว่าสัญลักษณ์นี้ของอเมริกาคืออะไรทุกคนต้องเคยเห็นแน่นอนก็คือคนนี้นั่นเองเขาคือโคลอมเบียครับเรา
ใช่
อ่า
จะเห็นรูปนี้ก็คือมีการจำลองภาพคล้ายๆกับเทพีเสรีภาพด้วยส่วนฝั่งอังกฤษก็ไม่น้อยหน้าเราจะเห็นว่าเหรียญสมัยก่อนของอังกฤษเนี่ยก็จะมีรูปเทพีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับคนนี้เขามีชื่อว่าบริทาเนียเนาะเราจดจำการแสดงท่าทางอันนี้เพราะว่าเรากำลังจะเชื่อมโยงไปสู่อุปมานิทัศน์ของประเทศไทยนึกกันออกไหม
อ่า พระสยามเหรอ
เออใช่ถูกต้องพี่องเต้
พระสยามเหรอใช่เหรอ
เราเห็น action เหมือนกันเลยกับบริทาเนียเมื่อกี้ที่อยู่บนหลัง
เออ
เหรียญนะ action เนี้ยก็คือเป็นพระสยามเทวาธิราชซึ่งเป็น action ของธนาคารแห่งประเทศไทยประวัติคร่าวๆก็คือรัชกาลที่สี่นะครับท่านเป็นคนสั่งให้ปั้นรูปพระสยามเทวาธิราชขึ้นมาเพราะว่าท่านเชื่อว่าเหมือนคล้ายๆกับมีเทวดาคอยปกป้องให้สยามรอดพ้นจากภัยต่างๆอยู่วันนี้เรามาดูห้องนอนของ
อืม
king แล้วเดี๋ยวถัดไปเราจะมาดูห้องนอนของ queen เนาะซึ่งเรารู้แน่นอนว่าหลายๆท่านเนี่ยจะต้องมีคำถามแน่นอนว่าเอ้าแล้วทำไมห้องนอนของ king กับ queen มันแยกกันอาจจะมีคนบอกว่าเอ้าก็คือ king อาจจะมีพระสนมมี favorite หลายคนอะไรเงี้ยก็จริงๆเรื่องนี้มันก็ไม่ถือว่าเป็นคำตอบขนาดนั้นนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีสิ่งที่เรียกว่าธรรมเนียมต่างๆอะไรเงี้ยทำให้เกิดวิธีการแบบนี้
ว่าหลุยเนี่ยเอาข้าราชบริพารย้ายออกมาอยู่ที่แวร์ซายแล้วก็สร้างพิธีกรรมต่างๆ เพื่อให้ข้าหลวงเนี่ยมาแห่แหนซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นกุศโลบายทางการเมืองแบบหนึ่งที่เราเห็นในทัวร์นี้มีสองแบบก็คือแบบสถาปัตยกรรม ก็คือสร้างห้องต่างๆ ขึ้นมาให้เกิดพิธีกรรมมากมายในพระราชวังแบบที่สองก็คือความสร้างประเพณีชีวิตประจำวันขึ้นมาของราชสำนักในวันหนึ่งของกษัตริย์หรือของราชินีเขาจะมีตารางขึ้นมาว่าต้องทำอะไรบ้างห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นห้องที่มีพิธีสำคัญมากเรียกว่าพิธีกษัตริย์ตื่นนอนต้องต้องให้พี่ออมช่วยอ่าน
La cérémonie du lever du roi.
ก็คือ the ceremony of the rising of the king ซึ่งมัน perfect กับห้องนี้มากเพราะห้องนี้มันหันไปทางทิศตะวันออกผู้ที่มามีส่วนร่วมในอีประเพณีเนี่ยมันก็คือจะเป็นพวกขุนนางด้วยความที่มันเริ่มมาจากความที่ว่าตอนแรกเนี่ยมีแต่คนพยายามแบบมาประจบมาแบบมีอิทธิพลกับชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยนางก็เลยโอเคอย่างนั้นสร้างประเพณีเหล่านี้ขึ้นมาแล้วกันให้ผู้คนเหล่านี้มาแข่งขันกันเองว่าใครจะได้มาเจอพระองค์บ้างอย่างประเพณี the rising of the king เนี่ยก็คือคนที่จะมาเป็น คนที่ปลุกพระองค์เนี่ยก็จะต้องเป็นตัว top ของขุนนางหรือข้าหลวงแล้ว ซึ่งกุศโลบายเนี่ยมันก็เลยมาทำให้พวกข้าหลวงขุนนางเนี่ยต้องใช้กำลังภายในกันเองกลับไปตอบคำถามว่าทำไมเป็นห้อง king ห้อง queen แยกกันคือ queen ก็มีประเพณีเหมือนกันมันก็จะเป็นขุนนางผู้หญิงที่แบบคอยเล่นกำลังภายในกันในฝ่ายในเพื่อที่บอกให้ queen ช่วยเรื่องนี้หน่อย
ซึ่งมันไม่ใช่มีแค่ตอนตื่นนอนอย่างเดียว ตอนเข้านอนด้วย
อ่าใช่ใช่
ข้าราชสำนักต่างๆเนี่ยก็ต้องมาแห่แหนเฝ้าเนอะเพราะฉะนั้นชีวิตของคนเหล่านี้เขาก็เหมือนกับมีอะไรมามอนิเตอร์ตลอดเวลา ซึ่งในทางหนึ่งเนี่ยมันก็ส่งผลดีกับเขาในแง่ที่แบบคนจะต้องเห็นเขาเป็นแบบ role model แต่สิ่งที่เขาต้องเสียไปเนี่ยก็คือ
อ่า
privacy ต่างๆในชีวิต ตอนนี้เราก็ถึงอีกหนึ่งไฮไลท์ของแวร์ซายเนอะอพาร์ตเมนต์ของพระราชินีแล้ว ในสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยครับก็คือเตียงนอนของพระราชินีฝรั่งเศสนะครับการตกแต่งที่หลงเหลืออยู่เนี่ยก็จะเป็นในยุคสมัยของควีนมารีแองตัวเนตนั่นเอง เราอยากให้ดูตรงช่วงเตียงแล้วก็วอลเปเปอร์เราจะเห็นว่าสถาปัตยกรรมเนี่ยตอนแรกมีความบาโรกมีความทอง มีความแบบเป็นทางการอะไรเงี้ยพอมาอยู่ในห้องส่วนตัวของผู้หญิง ซึ่งเป็นพระราชินีเนี่ยโดยเฉพาะมารีแองตัวเนตเนี่ยซึ่งเขาแต่งงานกับหลุยที่ สิบหกเนี่ยตั้งแต่อายุ สิบสี่ สิบห้า แล้วก็เป็น queen แห่งฝรั่งเศสตั้งแต่อายุ สิบแปด สิบเก้า อ่ะเรามาดูห้องเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่ามันมี mood ของความแบบเด็กหญิงวัยรุ่นอะไรเงี้ยการตกแต่งเนี่ยก็ใช้สีพาสเทลใช้ความดอกไม้ใบหญ้าความหวาน มันทำให้เห็นว่าสถาปัตยกรรมแบบบาโรกเนี่ยมันถูกมีอีก movement หนึ่งเข้ามานะครับก็เรียกว่า Rococo เราว่ากล่าวโดยย่อเนี่ยมันคือบาโรกของผู้หญิงอ่ะจะมีความหวานมากขึ้น มันมีการประดับตกแต่งด้วยเรียนแบบธรรมชาติดอกไม้ใบหญ้าต่างๆ มันทำให้เห็นความหรูหราในแบบที่มันหญิงมากขึ้น เราลองไปดูที่ข้างบนของเตียงครับมันจะมีเป็นรูปนก แต่คนก็แบบอ่ะเห็นเป็นนกอินทรีมันไม่เห็นมีความหญิงความแบวอะไรยังไงเลย แต่จริงๆแล้วนกอินทรีเนี่ยก็คือเป็นสัญลักษณ์ของของราชวงศ์ฮับสบูร์กก็คือครอบครัวของนางนั่นเองมาเรียงตัวเนตเนี่ยเป็นเจ้าหญิงที่เสด็จมาจากออสเตรียนะครับและอีกสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นบุคลิกของมาเรียงตัวเนตเนี่ยก็คือในห้องนอนคนปกติจะใส่รูปอะไรอาจจะมีรูปตัวเองรูปสามีแต่ว่าในห้องนี้จะมีรูปภาพของบุคคลสำคัญในชีวิตของมาเรียงตัวเนตสองคนเนาะคนแรกอยู่บนเหนือกระจกเนาะก็คือคุณแม่ของเขานั่นเองจักรพรรดินีมาเรียเทเรซาแห่งออสเตรีย มันก็แสดงให้เห็นถึงความรักความผูกพันในยุคนั้นที่เรายังแบบ LINE call FaceTime ไปไม่ได้เนาะเขาเป็นแบบว่าเจ้าหญิงเด็กๆเลยที่ต้องแบบมาอยู่ต่างที่ต่างถิ่นแล้วต้องปรับตัวเยอะอีกฝั่งนึงเนี่ยของห้องเนี่ยก็จะเป็นเครือญาติฝั่งออสเตรียเหมือนกันนะครับก็คือรูปของพี่ชายของเขานะฮะซึ่งต่อมาก็จะได้ขึ้นมาเป็นจักรพรรดิของออสเตรียเหมือนกันนะครับ
มีคำถามซึ่งเห็นว่าผู้ช้มถามมาว่าแยกห้องนอนกันอย่างเงี้ยเขามีการนัดแนะการแบบอึมอึมกันยังไงวันนี้
ได
อุ้ยเขาใช้คำว่าแยกกันนอนเขามีฤดูผสมพันธุ์
มาห้องชาย
ว้าย
ไหมตายแล้ว
ตามเรื่องเล่าเนี่ยเขาว่ากันว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในห้อง king เนาะแต่ว่า king เนี่ยจะเป็นคนเสด็จมาหา queen ซึ่งแผนพระราชวังเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็น corridor ที่เชื่อมระหว่างห้องนอนของ king กับ queen ด้วย แล้วภารกิจที่สำคัญยิ่งใหญ่มากๆเลยของ queen ฝรั่งเศสเนี่ยในสมัยนั้นเขาต้องทำยังไงก็ได้ให้ผลิตทายาทให้กับราชวงศ์ขึ้นมาให้ได้ ซึ่งมารีอองตัวเนตเนี่ยเป็น queen ที่ได้รับความกดดันนี้สูงก็มีเรื่องเล่าว่า เจ็ด ปีแรกของการแต่งงานเนี่ยมารีอองตัวเนตเนี่ยไม่สามารถทำภารกิจนี้ได้อะเราก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจากอะไรแล้วราชสำนักแม้กระทั่งคุณแม่จากฝั่งออสเตรียเองอ่ะก็พยายามที่จะคั้นเอาเรื่องนี้ว่าเฮ้ยลูกจะต้องมีลูกด้วยนะสถานการณ์มันไม่โอเคนะถ้าเกิดลูกไม่มีลูกเนี่ยจนกระทั่งผ่านไปเจ็ดปีหลังจากการแต่งงานของหลุยที่สิบหกกับมารีอองตัวเนตเนี่ยถึงจะมีทายาทคนแรกสำเร็จนักประวัติศาสตร์หรือว่าคนที่ดูเรื่องนี้มันก็ถกเถียงกันมากมายว่าเฮ้ยมันเกิดจากการที่พระเจ้าหลุยมีปัญหาเรื่องสรีระเรื่องอวัยวะบุคลิกของเขาความสัมพันธ์ของคนสองคนที่แบบไม่เข้ากันเลยเพราะว่าหลุยที่สิบหกก็คือดูเนิร์ดมากเป็นเด็กที่แบบมีงานอดิเรกคือการซ่อมกุญแจอะไรเงี้ยส่วนมารีอองตัวเนตก็เป็นผู้หญิงที่ outgoing มากเลยปาร์ตี้ต่างๆสนใจเรื่องแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรเงี้ยเป็นแบบ extrovert กับ introvert มากๆจนกระทั่งมีข่าวลือในสมัยนั้นที่เขาบอกว่าเนี่ยพระเจ้าหลุยที่สิบหกเนี่ยนางชอบซ่อมกุญแจใช่ไหมแต่ว่าทำไมเวลาอยู่บนเตียงของราชินีทำไมหารูกุญแจไม่เจอล่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยท้ายก็เขาก็ทำสำเร็จเนาะเขามีทายาทด้วยกันถึงสี่คนนั่นเอง
การที่ห้องเนี่ยมันเป็นห้องที่ king จะต้องมาเจอ queen อะเตียงของ queen ก็เลยจะใหญ่กว่าเตียงของ
อือฮึ
king
อย่างที่เมื่อกี้ถ้าเกิดสมมติเราพูดไปถึงห้องนอนนะครับคนที่มียศมากที่สุดที่มาเฝ้าในห้องนั้นเนี่ยก็จะเป็นคนทำกิจกรรมต่างๆสมมติควีนจะต้องหยิบชุดมาจากคนที่ยศใหญ่สุดมาใส่นะหรือว่าคนที่ยศรองลงมาก็อาจจะแบบถือน้ำหอมมาให้อะไรอย่างเงี้ยคือประเพณีนี้เนี่ยก็มีการทำกันในห้องนี้เหมือนกันคนที่แบบว่ายศสูงที่สุดในห้องถึงจะมีสิทธิ์รินน้ำคนที่มียศถัดมาเนี่ยก็ถือภาชนะอะไรแบบเนี้ยคือทุกสิ่งทุกอย่างมันมีหลักเกณฑ์ที่มันค่อนข้างจะตรงตัวมากๆมันก็ทำให้เหมือนคล้ายๆกับเป็นการ
ใช่
perform ในราชสำนักแสดงถึงอำนาจของหลุยในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ทำให้เขารู้สึกอึดอัดด้วยเนาะเพราะว่ามีตามบันทึกเนี่ยพระเจ้าหลุยที่สิบสี่เนี่ยได้เสด็จมากินโชว์ให้กับข้าราชสำนักดูทุกวัน <laughs> คือเป็นคนที่แบบชอบให้คนอื่นเห็นมากๆแต่หลุยที่สิบห้าเขาว่ากันว่าท่านไม่โปรดที่จะมากินให้คนดูเลยนะท่านก็จะไปกิน private ของท่านส่วนหลุยที่สิบหกเนี่ยก็พยายามที่จะฉันก็จะตามธรรมเนียมนี้แต่ว่าเขากับควีนเนี่ยประมาณว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็จะมากินโชว์หนึ่งครั้งนะครับ
ก็คือจริงๆแล้วมันมีหลักฐานว่าในหนึ่งวันอ่ะมันมีพิธีอะไรบ้างตั้งแต่เช้ายันเย็นมีตื่นสองรอบนะตื่นเล็กแล้วก็ตื่นใหญ่กินข้าวเช้าแล้วก็ประมาณว่าว่าราชการแล้วก็ตอนเย็นก็คือกินข้าวเหมือนกับว่ามันเสร็จไปแล้วอะซึ่งใน
อืม
moment ที่นางรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วอยากใช้ชีวิต private แต่เขาบอกว่ามันก็จะมี moment ประมาณว่าแอบไปกินเองก่อนสมมติว่าเป็นวันที่แบบไปอยู่กับเมียน้อยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะว่าแอบเดินกลับมาที่ห้องนอนตัวเองก่อนแล้วก็เข้าไปอยู่ในเตียงพิธีกรรมตื่นก็แบบอ่าตื่นซึ่งจริงๆแล้วคืนนั้นนางไม่ได้นอนที่นั่น
<chuckles>